ขันตอนจบของกรรมฐา,านสี่สิบคือได้แก่อรูปสี่คำอว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐา,านสี่สิบไม่จบกันวันนี้อรูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชานที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุาคคลใดท่านได้อรูปประชาน และถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปประมอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองเขาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารา,ราดาบทท่านทักกดาบททั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งเข้าฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคําว่านิพพานยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจินสีทรงค้นควา้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วย <c oughs> ิงได้ทรงระลึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองผู้ทรงอรูปฌานแต่ฟังบัะธรรมเทสนาเขาองค์สมเด็จพระพิธิตตมานเพียงโดยยออ่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทางนี้เพราะว่าอารูปฌานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆะนิพัน์แต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอรูปภ์เป็นภพที่หายาตนะสาหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชีบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าทิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจงกว่าจะหมดกําลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมาผลก็ไม่ได้สำหรับสำหรับอารูประชาน,นี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแทสองจิตเข้าถ,ถึงอรูประชาน แล้วก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามารเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ชา้าก็จะได้สมเร็จอรณาตตผลถ้าสาเร็จเป็นพระไดยเจ้าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายานยัดว่าเป็นฌานที่มีความสำคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่องค์สมเด็เพจพร,ระจอมไตรพรมศาสตสดาจะทรงดับขันเขาสู่ทับปรินิพานก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่อสองสามสี่เป็นรูปปรชนันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปปรชนเมื่อจิตเข้าถึงอรูปปรชนันมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาในถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกขเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามนุนีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นชานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบริมาสัจสัาที่เต็มบปดความบริสุทธิ์ก็เคลืนออกจากพระวรากายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม ก็ฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นํำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับรรพระปลากไม่ทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาเลยก่อนอยาจะหลับก็พูดกค่เสร็จจบเสียก่อนก็เรียกว่าฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในะรูปฌาน เรื่องการปฏิบัตรริในรูปวปิชานจนถึงก็ต้องถึงวิป,ะสะปสัสสปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดหรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสม,มาบัตแปดซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสม,มาบัตหนึ่งถึงสม,มาบัตแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย เพาตามธรรมดาถ้าพูดส่วนใดพูดทั้งชานโลกีก็ยังพูดทั้งชานโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกทีนหนึ่ง <c oughs> สำหรับอรุปริชาในมีสี่อย่างคือ 1. หนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามารถกินจัญญายตนะพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในว่าสัญญานาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบนรยว่าในเมื่อบรรูุแล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจาจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูประชานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึ้นกับพระรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นกับพระรูป การถูกนินทาว่ารายการสนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพุรูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุติจาระปัสสวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบ,บายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระราหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย แต้ย่พูดกันไปจริงๆแล้วก็บ,บางทีบางคนเมื่อทำเขาถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันต์เพราะอะไรเพราะในวสญญา,นาสัญญาณาสัญญายตนะมันก็ได้แก่สังขารุเปขายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงว่าันศัตรูจะมา,มายังไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูตตรับเท่านั้นเองเนื่อศัตรูเธอกินเล็มันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดเมื่อนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงในอารมณ์ชานยังไม่ใช่พระหันพระเป็นชาญโลกีอารมณ์ชาญโลกีในนี้มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง ส่วนแรแต่กำลังใจอย่างหนึง่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะเอ่อที่จับเสือกดคอเสือเขไว้หรือว่ามัดเสือเขไว้ถ้าเผลออะลรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายาเหมือนนั้นเป็นอันว่าชาโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ฉี่นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาเมื่อทรงศึกษากับพระัาอาราดาบทเราทักกันดาบทท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกันแต่พระองค์สมเด็จพระพิจิตธรรมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋สมาบัติแปดนี้เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตประหันได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะน,นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุธเจารยังได้ทรงลาท่านอาจารย์ทั้งสองไปแสวงหาด้วยพระองค์เองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตักกิเลสเป็นสมุเทเฉทประหารม่ฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะ่าคนพูดหง่วงนอน ความจริงไม่ได้วงมันเพลียจัดวันนี้มันร่วมงานมันหนักก็คืนก็าไม่ค่อยได้หลับไม่เวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งไปหนังตาบนไม่กดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่านไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชันสีเวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านแล้วผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติแลือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถาคตา ตาถาคตไปนในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลถ็้าไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอนุสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชีน้แนวทางเท่านั้นแล้วแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวของฌานเลยนะ อากาสาน,นัญจายตนาชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌชานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึง่งว่ารูปฌชานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางเอกกรรมฐานกลางกลางจะใช้ได้กับคนพุทธริตมีอยู่สิบอย่างเอนหนึ่งปัฐวีกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกถินธาตุลม สี่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศสินอากาศสธาตุหกอโลกสินแสงสว่างเจ็ดอากาศนันจายตนะแปดวิญญาณนันจายตนะเก้าอกินจัญญายตนะสิบในวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ไดว,ว่าสำหรับนอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของพร์ ก็อย่าพูดกันไปเลยอยาจะรู้เรื่องจริตก,ก็ไปดูคัสเศจจริตก,ก็แล้วกันเนเสียเวลาเปล่ามีการที่จะเจริญอรูป,ประชานี้ต้องได้กับสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุกย,ยานไม่ต้องได้กับสินมากเอากรสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กับสินอย่างเดียวหรือกรสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่ครองแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกแล้วเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกตา่างแต่สีลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถม,มาแล้วก็กินได้ใส่กระถนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผ้าชนะเท่านั้นในกรสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตรที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยๆนี่การชำนาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอก เ้าคิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทำอย่างเดียวมันยากถ้าตอไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทำอย่างเดียวคล่องทั้งเยอะๆถ้า <c oughs> อย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชั้นออกชั้นได้ตามสบ,บายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็อีกเก้าอย่างนั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็รวบภาคไปตั้งดีไม่ทีจบเลยที่ก็ทำกันจริงๆนะที่ผมเคยบอกแค่เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนกระยันเอาจริงเอาจังแล้วว่าพูดพาดพูดพลาดพดพลาดดีวันเดียวละสิบอีกเก้ากองไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์เดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละ มันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาเถอะว่ากินเหมือนกันตักขมาใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวกลืนมันก็หมดเรื่องไอ้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่อันนี้สําหรับกระสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชานสีจะไปบ่นไม่ยากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่ยังม,มาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินที่กระสินนิมิตถึงฌานสีส่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอะคล่องนี่มันนึกมันอะไรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่คึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิกภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนหือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั่นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเองมันก็นหาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่คันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับ,รบเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมมีปรนนานด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมก็น้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลย <c oughs> เห็นว่าร่างกายพวกเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในวันอยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุก์แบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึก,กว่าร่างกายได้มีสภาพเหมือนอากาศคือมีลมว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดมีได้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินชั้นนั้นไอ้ร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ที่ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินที่ร่างกายติดใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เปานอาชาสีเป็นเอกาตามรมะตถวันเดียวก็ได้ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบเทีงก็แปวแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจนงตั้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศเพราะากาศได้ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใดอารมณ์ใจที่โผพันในอากาศสารนันจายตนะก็เหมือนกับใจที่โผพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำนึกยึดสำนักจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเฟ้งคว้างอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่ออาการอย่างนี้คล่องพอ้โถใจกล้องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตอั้งแต่เริ่มตน้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนี่ี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ช,ชั้นแปดชั้นเปิดแต่เนชั้นสี่คือจับอรูปให้ทรงอยู่ในชั้นสี่ไอ้ชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นมีพูดกันตามแนวปฏิบัติมีต่อไปก็วิญญาณังจายตนะไอวิญญาณนี่ก็คเทื่ความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันรอ้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกอย่าไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างขพงมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่เกษตรกสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชี่ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเปอรร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไ้พ้นจากความทุกข์ก็ไม่สามารถเจริญเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเข้มันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกนุ่งกเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยกำลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเอาความรู้สึกอันนี้ที่เกิดขึ้นมาจะจิตใจเข้าประผัดประหานความรู้สึกทางกายที่เรียกวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพื่อให้ทรงกันก่อนนะทุกทุกฌานจะท,ทําทีไรอย่าทําคราวใดก็ตามต้องจับภาพกระสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกําลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านี่ยต่อมาชั้นที่สามอากินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกสินนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกระสินอะไรก็ไม่ว่าทั้งหมดเนะี่ย ตอนนี้มีเมื่อภาพกะระถินปรากฏแล้วก็ถอนภาพกระินทิ้งใช้อารมณ์ความคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศเบื้องบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์มงคลและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายมีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไผ่มันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นในม่ขาดสายก็ก็สร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดถือว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอย้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปสัสนาญาณมันเชี่ยเกี่นี้เดียวห่างกันชั่วเส้นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอารมชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกข,ขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยากกินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่เฉ่เราไม่ชั่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชัวย่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมิปัญนายานเปียบต่อไปตัวไทยตัวนี้ชนานาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกี่ยวสิ่งให้มาจับอารมณ์จิต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายมันสบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกับทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ จะจำจะเจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะด,ดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาจากขันห้าคือร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเมาื่อไร แล้วก็ทําใจให้มันทรงตัวอยู่ในฌานสี่ไปนั้นว่าสมาบัติแปดนี้นี้กรูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทธายานละการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าทึงนอน,นาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบัติแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ถ้ามาปฏิบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติพราะอารมณ์ใจ้นชั้นแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวตกกันห้าจริงๆวิเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสนาญาณไม่นานนักก็เสวจอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลที่ปริยพรมไปด้วยปริสัมพิทายานอรันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนำกันมันก็หมดแล้วอยากจะทร,ราบรายละเอียดก็ไปดูทาเศเสษที่มีไว้ที่ว่าว่าตั้งแต่ชันหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามทัเศเสตประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตาาั้งใจพรินิพพานจงสำเร็จแกทุกท่านสวัสดี